ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอีกแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนาะ โดยการใช้สูตรนะคะ ถ้าใครผ่าน อี พี หนึ่ง อี พี สอง มาแล้วเนี่ย เราจะแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยใช้วิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ อันนี้จะมานำเสนออีกหนึ่งวิธีก็คือโดยวิธีการใช้สูตรนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยการใช้สูตรเนี่ย จริงแล้วรูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ ก็คือขวามือก็คือเลขศูนย์เนาะ โดย a b c เป็นจำนวนจริงและ a ไม่เป็นศูนย์นะ ตรงเนี้ย a จะไม่เป็นศูนย์ โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้สูตรที่ใช้ก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ รูท b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ นะคะ ที่มาของสูตรครูคงไม่ได้อธิบายเนาะ นักเรียนสามารถไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะ เหมือนเดิม แบบฝึกหัดหรือชีตเนี่ยครูจะส่งลิงก์ไว้ใต้คลิป นักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ คำว่า b a c มายังไง a ก็คือตัวเลขหรือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง ตัวเลขที่คูณอยู่กับพจน์ x กำลังสอง b คือตัวเลขนะในจำนวนจริงเนี่ยที่คูณอยู่หน้าพจน์ x และ c คือตัวเลขที่ไม่ติดตัวแปรนะคะ จริงๆก็คือ x กำลังศูนย์นั่นแหละเนาะนะคะ เรียกว่าเป็นค่าคงตัวคือตัวเลขนะ นี้ลักษณะของคำตอบเนี่ย ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทีนี้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ก็คืออยู่ในรูทนี้เนาะ อยู่ในรูทนี้นะคะ ถ้าในรูทเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แสดงว่ามีคำตอบนะคะ มีจำนวนจริงเป็นคำตอบ แต่ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มันน้อยกว่าศูนย์แสดงว่าไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าก้อนเนี้ย b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มันอยู่ในรูท ในระบบจำนวนจริงเนี่ย จำนวนที่อยู่ในรูทจะไม่ติดลบนะคะ เราจะไม่ติดลบเนาะ โอเค นี้เรามาดูกัน อ่ะ อย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง มันจะเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งที่สามที่เราเคยเรียนผ่านไปแล้ว ใครไม่รู้ก็ย้อนกลับไปดูอันเก่านะ จากสมการกำหนดให้จะเห็นว่า a เท่ากับเท่าไหร่คะ a ก็คือตัวเลขที่คูณอยู่หน้าตัวแปร x กำลังสอง ถ้าไม่มีอย่างนี้ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ หนึ่งคูณอะไรก็ได้จำนวนนั้น อันนั้นนี้คือ a เป็นหนึ่ง ต่อไป b b ก็คือคูณอยู่หน้า x นะ ตรงนี้ถ้าเป็นบวกก็คือบวก ถ้าเป็นลบก็ติดลบมาด้วย อันนี้คือบวกสี่ครูขอเขียนสี่เฉยๆ ต่อไป c เห็นไหมคะ c ก็คือตัวเลขที่ไม่ติดตัวแปรคือลบหนึ่ง เสร็จแล้วครูขอแยกทำค่าที่อยู่ในรูทก่อนเนาะ เหมือนเดิมที่มาของสูตรไม่ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะ ให้เรียนไปหาเพิ่มเติมเอา b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ลูกก็ดู b ของเราคือสี่ใช่ไหมคะ b ของเราคือสี่ เพราะนั้น สี่กำลังสอง ลบสี่คูณ a ของเรา a ของเราคืออะไรเอ่ย a ของเราคือหนึ่งใช่ไหมคะ a คือหนึ่ง c ของเราคืออะไรคะ c ของเราคือลบหนึ่ง c ของเราคือลบหนึ่ง ลบหนึ่งเห็นนะ โอเค เพราะนั้นสี่กำลังสองก็ สิบหก ลบสี่คูณหนึ่งคูณลบหนึ่งเป็นบวก สี่ ก็เท่ากับ ยี่สิบอ่าก็เท่ากับยี่สิบทีนี้ลูกดูเราก็ ยี่สิบแสดงว่ามากกว่าเท่ากับศูนย์แสดงว่ามีคำตอบเนาะมีคำตอบอันเนี้ยมีคำตอบเพราะว่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เราก็มาแทนค่ากันเลยค่ะ สูตรคือ x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนทั้งหมดส่วนทั้งหมดนะ สอง เอ สูตรเนี่ยถ้าใครยังไม่คล่องจำไม่ได้ไม่เป็นไร ฝึกบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ เดี๋ยวหนูจะจำได้เองเนาะถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะได้เอง ต่อไปลบ b ลูกมาดู b คืออะไรคะ b คือสี่แทนไปลบสี่ บวกลบ square root ยี่สิบอ่าเพราะว่าตรงเนี้ยเราคิดมาแล้วไงเนี่ยเราคิดมาแล้ว เราก็มาแทนค่าเลย ส่วนด้วย สอง เอ ส่วนด้วย สอง เอ สอง คูณ a เราคืออะไรเอ่ย a เราคือเลขหนึ่งก็แทนไปสองคูณหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เป็น ลบสี่ บวกลบอ่ะ รูทยี่สิบรูทยี่สิบเราก็ไปกระจายซิทำเป็นรูปอย่างง่ายเป็นสองคูณสองเป็นสี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ถอดรากที่สองเหมือนกันสองตัวดึงออกมาเหลือหนึ่งตัวเป็นสองรูทห้าเป็นสองรูทห้า ส่วนสอง นะคะสองคูณหนึ่งได้สอง แป๊บหนึ่ง โอเคตรงนี้ให้นักเรียนสังเกตว่าอันนี้คือลบสี่อันนี้คือสองเห็นว่าเอาสองไปตัดได้ เวลาไปตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำต้องตัดทั้งสองตัวนะอย่าไปตัดเพียงตัวใดตัวหนึ่งเพราะจริงๆแล้วอ่ะของเขาเนี่ยมันจะเป็นลบสี่ส่วนสองบวกลบสองรูทห้าส่วน สองรูทห้าส่วนสองอย่างนี้ตัดทอนอย่างนี้นะตัดตัดสองตัวเลยนะเพราะนั้นเราก็ตัดเนาะสองตัดลบสี่นะคะสองตัดลบสี่ได้เท่ากับ ลบสอง บวกลบสองตัดสองตรงนี้สองตัดสองตรงนี้นะคะสองตัดสองตรงนี้ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็นโทษนะคะ รูทห้า เนาะสองตัดสองตรงนี้เป็น หนึ่ง สองตัดสองนี้หนึ่งก็ไม่เขียนก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ คำตอบออกมาเป็น x เท่ากับ ลบสี่ อ่าขอโทษ x เท่ากับ ลบสอง บวกรูทห้า หรือ x เท่ากับ ลบสองลบรูทห้า ถ้าลูกไม่ตัดทอนบรรทัดนี้อาจจะมาตัดทอนตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นคำตอบของสมการเราก็คือ ลบสองบวกรูทห้า และ ลบสองลบ รูทห้าหรือ หรือนักเรียนจะเขียนว่าลบสองบวกลบรูทห้าก็ได้ได้เหมือนกัน โอเคนะคะ อ่ะมาเราดูตัวอย่างถัดไป ห้า เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับศูนย์อ่ะอยู่ในรูปทั่วไปละขวามือเป็นศูนย์เรามาดูกันเลยค่า a ของเราเป็นเท่าไหร่ a ก็คือเป็นไงคะ อยู่หน้าตัวแปร x กำลังสองก็คือเลขห้า ต่อไป b ของเราคือ หน้าตัวแปร x คือบวกสองบวกสองเราก็เขียนสองเฉยๆ ต่อไป c ของเราก็คือพจน์สุดท้ายพจน์สุดท้ายนะคะพจน์สุดท้ายถ้าเป็นลบติดลบเอามาด้วยนะคะลูกก็ได้มาเป็นลบสาม อ่ะนี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราเช็ค b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ก่อน ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์เราถึงจะทำต่อนะ เพราะนั้น b ของเราก็คือสองกำลังสอง สองทั้งหมดกำลังสองลบสี่คูณ a ของเราคือห้า c ของเราคือเลขลบสาม โอเคนะคะเพราะนั้นสองกำลังสองได้ สี่ สี่ ห้า ลบสี่คูณห้าเป็นลบยี่สิบลบยี่สิบคูณลบ สามก็คือ ลบเออโทษลบคูณลบเป็นบวกเป็นบวกหกสิบนะคะบวกหกสิบรวมกันก็ได้มาเป็นหกสิบสี่ โอเคนะแปลว่าหกสิบสี่นี้มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะแสดงว่ามีคำตอบเราถึงจะมาทำต่อ โอเคเราก็แทนค่าเลยค่ะ x เท่ากับลบ b บวกลบ รูท b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ โอเคนะคะสูตรเขียนทุกครั้งเขียนทุกครั้งนะเพราะการเขียนจะให้ ทำให้เราจำสูตรได้รวดเร็วขึ้น รวดเร็วขึ้น <laughs> อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน ลบ b ลบนี่ลบมาจากสูตร b เราคือเท่าไหร่ สอง บวกลบ รูท b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี เมื่อกี้เราคิดแล้ว ก็คือรูทหกสิบสี่ ตรงนี้นะคะ เราก็ยกมาใส่เลย ยกมาใส่เลยเป็น หกสิบสี่ ส่วนด้วย สอง เอ ส่วนด้วย สอง คูณ a คือเท่าไหร่คะ a คือ ห้า แทนค่าลงไป เนาะ a คือ ห้า ฉะนั้นลูกก็ดูนะคะ ต่อเนาะ ก็เป็นลบสองบวกลบ เฮ้ย รูทหกสิบสี่ ถอดได้ไหม ถอดได้ แปด ค่ะ ส่วนด้วย สิบ นะคะ ส่วนด้วย สิบ ฉะนั้นหนูก็จะได้ละ เนาะ ก็เป็นลบสองบวกแปด ส่วน สิบ หนึ่งค่า อ่า บวกแปดนะคะ บวกแปด แล้วก็ลบสองลบแปด ส่วน สิบ ส่วนด้วย สิบ อ่ะ โอเคนะคะ เพราะนั้นลบสองบวกแปดก็คือ หก ส่วน สิบ ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ สอง สาม หก สอง ห้า สิบ โอเคนะคะ ต่อไปลบสองลบแปด ก็เป็นลบสิบ ส่วนด้วยลบสิบ ตัดทอนเป็นส่วนด้วยสิบ ขอโทษค่ะ กูผิด ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือลบหนึ่ง เพราะนั้นคำตอบของสมการเราก็คือ สามส่วนห้า และลบหนึ่ง โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อถัดไปกันตัวอย่างที่สาม สิบหก m กำลังสอง บวก ยี่สิบสี่ m บวกเก้า อ้าว สมการอยู่ในรูปทั่วไปแล้วลูกนะคะ แล้วเราก็มาดูกัน a ของเราก็คือพจน์ที่อยู่หน้ายกกำลังสองต่อไปยกกำลังสองคือ สิบหก b ของเราก็คือ ยี่สิบสี่ c ของเราก็คือ เก้า โอเคนะคะ เสร็จแล้วเราก็แทนค่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b ของเราคือ ยี่สิบสี่ ดึงมาเลยค่ะ ยี่สิบสี่กำลังสอง ลบ สี่ คูณ a แล้วก็คูณ c คือ เก้า เพราะนั้น ยี่สิบสี่กำลังสองนะคะ ยี่สิบสี่กำลังสองลบ สิบหก คูณ เก้า สี่คูณสิบหกคูณ เก้า บวกลบกันแล้วมันได้ ศูนย์นะ บวกลบกันแล้วได้ ศูนย์ ได้ ศูนย์ แสดงว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ แสดงว่ามีคำตอบเนาะ อ่ะ ตรงนี้ลูกเปลี่ยนนิดนึง ไม่เป็น x นะคะ เป็น m นะคะ เป็น m ตรงนี้นะ เป็นเป็น m เพราะว่าตัวแปรเรา m ละ เพราะนั้นลบ b ลบ b ของเราก็คือลบยี่สิบสี่ ลบยี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ ลบยี่สิบสี่ บวกลบรูทศูนย์ เพราะว่าตรงนี้เราคิดได้เท่ากับศูนย์ เห็นปะคะ บวกลบรูทศูนย์ อ่ะ ส่วนด้วยสองคูณ a ก็คือสองคูณอะไรล่ะ a เราคือสิบหก ก็คือสองคูณสิบหก โอเคเนาะ สองคูณสิบหก อืม โอเคนะคะ เสร็จแล้วเราดูรูทศูนย์ก็คือศูนย์ เพราะนั้นเราก็จะเหลือแค่ ลบยี่สิบสี่ ส่วนสองคูณสิบหก สามสิบสอง เอาแปดตัด แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง ก็ได้ ลบสามส่วนสี่ โอเคนะคะ อันนั้นคำตอบของเราก็จะมีคำตอบเดียวคือลบสามส่วนสี่ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ข้อที่สี่ อ่า z กำลังสองเท่ากับ สี่ z ลบสิบสาม ลูกดูนะ มันยังไม่อยู่ในรูปทั่วไป ต้องทำให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็นศูนย์ของสมการนะ ครูก็ขอย้ายเป็นลบ สี่ z ตรงนี้ลูกครูผิดนะ มันต้องเป็นบวก สิบสาม นะคะ บวก สิบสาม เนาะ ตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ลบเอาออก ก็เป็นตรงนี้เปลี่ยนเป็น สิบสาม นะคะ เป็น สิบสาม ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น สิบสาม นะคะ อ่ะ ครูผิดนะ อ่ะ เสร็จแล้วลูกดูอย่างนี้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เราก็แทนค่าเลยค่ะ a a a ของเราคือ หนึ่ง b ของเราคือลบสี่ c ของเราคือ สิบสาม เปลี่ยนทิ้งนะคะ พิมพ์ผิดเนาะ เพราะนั้น b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี b ของเราคือลบสี่ ก็คือลบสี่กำลังสองลบสี่คูณ a a คือ หนึ่ง c คือ สิบสาม สิบสาม นะคะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น สิบสาม นะ ตัดลบออกนะลูกนะ ตัดลบออกนะคะ เพราะฉะนั้น c กำลังสองก็คือ สิบหก สิบหก สี่คูณสิบสาม สี่คูณสิบสาม ได้เท่าไหร่เอ่ย สี่ สาม สิบสอง สองทด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สิบสอง ลบ ห้าสิบสอง อ่ะ ลบกันออกมาได้เป็นลบ สามสิบหก เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เราเนี่ยน้อยกว่าศูนย์ แสดงว่าข้อนี้ไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบ เพราะว่าถ้าลูกไปเอาแทนในสมการเนาะ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ เนี่ย ถ้าหนูเอาก้อนนี้ไปแทนในสมการจะอยู่ในรูทเพราะนั้นถ้าในจำนวนจริงเนี่ย จำนวนที่อยู่ภายในเครื่องหมายรูทจะไม่ติดลบนะคะ เพราะนั้นอันนี้ก็ไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบ ทีนี้อยากจะชวนให้นักเรียนคิดดู เราดูตัวอย่างที่หนึ่งถึงตัวอย่างที่สี่ อย่างตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์ อ่ะ ย้อนกลับนะ ตัวอย่างที่หนึ่ง b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะคะ มากกว่าศูนย์ คำตอบที่ได้เราจะได้ กี่คำตอบคะลูก สองคำตอบ เห็นไหมคะ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ตรงเนี้ย มันเท่ากับศูนย์ เห็นไหมคะ มันเท่ากับศูนย์ ลูกจะได้กี่คำตอบ ได้หนึ่งคำตอบ อ่ะ ตัวอย่างที่สี่ ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ตรงเนี้ย มันน้อยกว่าศูนย์ ลูกจะเป็นไงคะ ไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้นให้เรียนสังเกตว่าลักษณะคำตอบเนี่ย มีอยู่สามลักษณะ คือ หนึ่ง ถ้ามากกว่าศูนย์มีสองคำตอบ ถ้าเท่ากับศูนย์มีหนึ่งคำตอบ และถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ก็คือจะไม่มีคำตอบ จะไม่มีคำตอบ โอเคไหมคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทดลองทำนะคะ แบบฝึกหัดที่สองเนาะ เด็กๆลองทำดูก่อนนะคะ แล้ว อี พี หน้าค่อยมาดูกันว่าทำแล้วออกมาถูกต้องเป็นยังไงนะคะ ให้ลองทำเองดูก่อนเนาะ อย่าเพิ่งรีบเปิด อี พี ถัดไปนะ ให้ลองทำเองแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดดู โอเคนะคะ วันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะ เป็นอีกวิธีการหนึ่งแก้สมการกำลังสองตัวแปรโดยใช้สูตร บางคนอาจจะเลือกใช้วิธีนี้เลยก็ได้ เพราะว่ามันใช้ได้ทุกรูปแบบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว โอเคเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ